แข่งรถธรรมดามันง่ายไป ใครเข้าที่หนึ่งผมให้เลย 2,000
ด้านหลัง โอ้ยพี่ใหม่โอ้ยรถผมพี่โอ้โห ตายแล้ว เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่ผมมาต้น TMP ในเกม Crossout แต่งซิ่งยิงแหลกฮะซึ่ง EP นี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะผมเพราะว่าการแข่งครั้งนี้มีทั้งพี่ใหม่ตีนัทแล้วก็มินนี่ครับผมเดี๋ยวเราไปกดกันเลยดีกว่า และวันนี้ฮะสปอนเซอร์ของเรามีพี่ใหม่ครับผมบอกว่ามีกิจกรรมมาท้าทายพวกเราครับผมพี่ใหม่กิจกรรมมีอะไรบ้างฮะบอกคนดูเข้าไป
เอางี้ดีกว่า แข่งรถธรรมดามันง่ายไป ใครเข้าที่หนึ่งผมให้เลย 2,000
เช็ดเคลเอาว่ะ 2,000 ว่ะโอ้โห
โอ้ยมีคน
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวมีคนแซงว่ะโอ้โหเริ่มเลยดีกว่าอย่างนี้ 2,000 โอ้โห
เดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้
น้องขอไปก่อนนะน้องน้องขอเอา2,000นะ
น้องขอ 2,000 ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ตัวใครตัวมันแล้วกูไปแล้ว โอ้โหพี่ใหม่พูดขนาดนี้นานๆจะมีที
โอ้ไปไม่เรียกผมด้วย
โอ้
ไปแล้วพี่
โอ้
นี่เร็ว
จิตใจทำได้ไม่รอน้องนิดนึงได้ไหม
มาแบบว่ารถกระป๋องมากแต่ละคนเอาว่ะ
รอข้างหลังด้วย
แต่ต้นมันแรงไงวะผมตัด
เอ้ยรถผมมาแล้วพี่
ก่อนคู่แข่งให้ดีกว่า
โอ้โหดูเหมือนว่าเกมนี้จะชิวอ่ะจะชิว
โอ้โห
นำริ้วเลย
โอ้
ไปไม่รอผมด้วยโคตรแย่เลย
นำริ้วเลย
ใจเย็นๆได้ไหมอ่ะ
แข่งก็ไม่เรียกด้วย
เอาแข่งไว้เรียกเอามีคนเหม่อ โอ้ย
แล้วตี 2,000 ด้วยใครก็ตาลุกวาวอยู่แล้ว
2,000 ด้วยเราดิ
รอข้างหลังด้วย
ไปแล้ว จะบอกว่า
วีรอน้อง
พี่ไม่รวมพี่ใหม่นะเขาเป็นกรรมการนะผมเกมนี้ ผมไปแล้ว
ว้าว เฮ้ยแซงใครวะ
เอา
เฮ้ยติดยอดไม้
เฮ้ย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 
วีน้องวีดูดิรถน้องจะจมน้ำอ่ะ
เอามาจังหวะนี้ เดี๋ยวไปมันจี้กันมาไวจังวะ
โอ้ย
ผมไปแล้วทางตรงนี้บอกเลยว่าทางถนัดฮะรถคันนี้นี่โอ้โห
เอาอ่ะ สอง พอแข่งกันธรรมดานี่ไม่มีแบบนี้แล้วนะเพราะว่า 2,000
ยิ่งกว่าใช้ แม็กนาโนฮะ
โอ้โห
ออมมือให้หรือเปล่าเนี่ย
เอาว่ะโอ้มากันเต็มเลยเว้ยเฮ้ยด้านหลัง โอ้ยพี่ใหม่โอ้ยรถผมพี่โอ้โห ตายแล้ว รถพลิกเฮ้ย เหี้ยแล้ว
พี่ เดี๋ยวรอน้อง
อ้าวไปเป็นที่ได้ไงเนี่ยโอ้โคตรแย่เลย
โอ้ เฮ้ยพี่ใหม่แม่งชนเสียหลักเลยวะ
2,000ก็ต้องยากหน่อยดิโอ้โห
โอ้ยตายแล้วจังหวะนี้กูไม่เบรกใครด้วย ขึ้นเนินมาจังหวะนี้ท่ายากมาผมพี่นัท
โอ้ยพี่
โว
พี่เห็นน้อง
้
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
เป็นน้องไหมคะฮัลโหล2,000น้องขอได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเรื่องเงินเขาตัดพี่ตัดน้องกันแล้ว
วี
อินนี่จะเอาไปเสริมนมอ่ะ
มาแล้วเอาว่าเส้นชัยรอบที่2ครับผม
ตัวดีแม่งเอาแน่วะ
เอ้ยพี่
รอข้างหลังด้วย
ด้านหลังโอ้ไม่ลงไม่รอแล้วจังหวะนี้มาแล้วฮะรอบที่2ของเรา
จะบอกว่ารถน้องคันเล็กมากรถน้องจะจมน้ำด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้ยพี่ใหม่ <laughs> ชนซะกูปิวเลย โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเขาตามกันมาแล้ว เฮ้ยมีมาสีมาแล้วโอ้ยพี่ใหม่อย่าชนผมเลย
รอน้องด้วย
กูไปแล้ว
รอน้องด้วยได้ไหมคะฮัลโหล
โอ้ยตังค์ทำนมน้องหมดแล้ว
รอข้างหลังด้วย
พี่ช่วยนึกถึงนมน้องได้ไหมฮัลโหลพี่นึกถึงนมน้อง
เอ้ยพี่ใหม่ไปแล้วคนระแวงเลยโอ้ตายแล้วพี่ใหม่กู เฮ้ย โอ้ยพี่ใหม่อย่าชนผมเลยพี่2,000เองพี่ เอาวะ เอาวะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ
เอาเฮ้ยรถพี่ใหม่ระเบิด
ระเบิดเลย
นี่ไงพี่อยากจะชนผม
พี่นึกถึงนมน้อง
เอาเว้ยเส้นชัยยุงหน้าเว้ย
พี่คะพี่รอหนูหน่อยได้ไหม
เอาเว้ยเฮ้ยจังหวะนี้
ข้างหลังมันง่ายไหมโอ้
มาแล้วเอา พี่ใหม่เดี๋ยวพี่
ย
เดี๋ยวเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเอาเว้ย เฮ้ย จะเข้าแล้ว
เลยรอด้วย
เอาวะที่หนึ่งกูมาแล้วไอ้รอบนี้กูไม่มีผิดพลาด
พี่
เอาวะ
น้องตกสะพา
เอาวะเอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งเอ้ย
น
โอ้โห
โอ้โห
ตอนแรกจะได้ว่ะโอ้โห
รอบนี้ไม่พลาดเดี๋ยวพี่
แย่ว่ะแย่ว่ะแบบนี้ก็แย่เลย
โอ้โห มินนี่
แย่ว่ะ
ส่วนมินนี่ของเราโอ้โห
แย่
นี่หมดแล้วทำนม
หลงป่า
ตังทำนมหมดแล้ว
บอกแล้วให้
โอ
น้องต้กสะพา
ยตายแล้วมินนี่เรา
นอ่ะ
หลงป่าซะงั้น โอ้ยอาการหนักมาก
ฮ่าจิตใจทำด้วยอะไรวะไม่นึกถึงนมน้องกันเลยโอ้ดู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 
เอาเว้ยโอ้โหเกมนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมพี่ใหม่
ฮ่า
2,000 ผมพี่อย่าลืมนะพี่ตามกติกา
ต้นขอส่วนแบ่งได้ไหมสัก50 บาทก็ยังดี
เฮ้ยแพ้แล้วแพ้แล้วไม่มีข้ออ้างแล้วเงินใครเงินมัน
อยู่น้ำ ขอคนนิด
เอาอะ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการแข่งรถเมื่อกี้นะสำหรับกิจกรรมเมื่อกี้นะที่พี่หมายจัดนะครับผมเราก็ได้รับเงินรางวัลมาเป็นจำนวนมูลค่า 2,000 บาทนะและผมจะนำเงินจำนวนนี้ฮะ 2,000 บาทเนาะไปจัดกิจกรรมให้กับเพื่อนๆชาว TMP นะใครที่จะโหลดมาเล่นด้วยกันก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะและเข้ากลุ่ม LINE มาได้เลยครับผมและเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ให้กับเพื่อนๆเล่นกันนะโอ้โหบอกเลยว่า รถไม่ต้องแรงก็มาแข่งกันได้นะและเดี๋ยวเราไป เล่นโหมดยิงกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอเวลาแต่งรถสักครู่นึงนะครับผม และสำหรับเกมนี้นะบอกเลยว่าเราสามารถแต่งรถยังไงก็ได้นะผมโอ้โหพูดแล้วก็ขนลุกเลยเดี๋ยวเราไปแต่งรถกันเลยดีกว่าฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเอามาเป็นคันไหนดี ผมมีนี่ฮะทำไว้แล้วนี่ครับผมโอ้โหมาเป็นแบบว่าตีนเป็นแบบว่าแมงมุมเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน ตกแต่งกันนิดนึงฮะสำหรับล้อนี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่า โอ้โหเปลี่ยนเป็นนี่ฮะ ชัวร์นี่ครับผมเป็นล้อนี่ฮะมาใส่มาผม โอเค เรียบร้อยผมแล้วก็อันนี้ออก มาแล้วก็ที่ผมสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเรามาต้องมีอาวุธด้วยสำหรับอาวุธนะเดี๋ยวเราขึ้นมาเป็นนี่นะฮะ ขอปืนกลหน่อยขอปืนกลหน่อยเอาเป็น นี่ฮะมาเลย โคตรรุนแรงคือเดี๋ยวเราต้องวางนี้ฮะ แล้วก็เป็นปืนนี่ครับผมปืนกลเบาอย่างนึงฮะ นะด้านขวาครับผมโคตรเท่ โอเคมาแล้วก็ใส่สีหน่อยฮะสำหรับคันนี้จะมาแบบธรรมดามันก็ไม่ใช่มันต้องสีแบบว่าปี๊ดปี๊ดเปรี้ยวตีนครับผมนะ ปี๊ดไปนี่ผมเป็นเอาเป็นลายไฟดีกว่าฮะโคตรเท่ฮะ โอ้โหโคตรจะเท่ครับผมและโอ้โหเอามากวนตีนชาวบ้านฮะต้องมีประทัดครับผมมีพลุมีพลุ นี่เลยนี่เลยแบบว่า ตัวจุดชนวนความเกรียนของเรา นี่ดีกว่านี่ดีกว่าข้างบนเลย ตามมาด้วยคอนเซปต์ของเราต้องมีเป็นลูกโป่งนะปิดท้าย โอ้ โคตรเท่ครับผมเอาเป็นว่า เพื่อนๆคิดว่ารถคันนี้ฮะควรมีชื่อว่าอะไรโอ้โหช่วยกันคิดชื่อเข้ามาหน่อยฮะเดี๋ยวผมกดหัวใจให้ได้ชื่อนั้นโดนใจครับผมเอามา และก่อนอื่นก่อนใดครับผมก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นกันฮะตอนนี้ครับผมมีข่าวดีครับผมเพราะว่า Crossout ฮะเขามี Caster Shop ด้วยครับผมของช่อง TMP TV ฮะนี่เลยครับผมตามรูปนี้เลยฮะมีแพ็กเกจต่างๆมากมายครับผมอันนี้ฮะมีตั้งแต่สติ๊กเกอร์ครับผมยันกล่อง rare กล่อง epic เลยนะซึ่งเพื่อนๆนะสามารถเข้าไปจับจองกันได้นะผมเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมและผู้ที่ซื้อแพ็กเกจในนี้นะครับผมทาง TMP นะครับผมจะได้รับส่วนแบ่งด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผู้สนับสนุนหลักของเรานะอันดับหนึ่งนะฮะเราจะมีแจกของรางวัลด้วยนะครับผมเราจะให้เข้า clan ทั้ง Crossout นะทั้ง Hon แล้วก็ ROV ไปเลยครับผมโอ้โหรอประกาศกันที่หน้าเพจได้เลยนะสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมเนาะ เอาฮะและตอนนี้ครับผมโอ้โหเดี๋ยวเรามาลองกันนี่กันหน่อยดีกว่า สติกเกอร์ TMP นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราเข้าให้ดูเลยผมว่ามันจะเป็นรูปร่างหน้าตาเท่ไงฮะนี่ครับผมโอ้โหมาแล้ว เราเอาเป็น size mini ก่อน size mini ก่อนแปะหน้ารถครับผม น่ารักน่ารักนะครับผมโคตรเท่ครับผมเอาฮะมารถก็เท่แล้ว สติกเกอร์ก็มีอีกโอ้โหงานนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม เอาเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรามาโอ้โห ยิงฉลอง 2,000 บาทหน่อยดีกว่าอุตส่าห์ได้มาฟรีๆครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันด่านนี่ฮะ ด่านบอกเลยว่าเกมนี้มีด่านหลายด่านมากแต่เราจะมาลุยด่าน Storm Warning นะเป็นด่านเกี่ยวกับพายุทรายเนาะ ซึ่ง บอกเลยว่าโคตรมันฮะแล้วเราสามารถตั้งบอทเปิดได้ด้วยนะพร้อมแล้วลุยเลยดีกว่าฮะมาพี่ใหม่ พร้อมจะโดนผมยิงยังพี่
ผมว่า เอาช่วงเวลานี้หนีผมดีกว่า
คำพูดพี่
มันจะพอจะขนาดมือผมอะ
ตีมาว่ะ
เอาเวลาที่พูดที่หนีผมให้รอดกัน
โหบอกเลยว่าผมเนี่ยโคตรโคตรเชี่ยวชาญด่านนี้มินนี่ ยังอยู่ดีไหมหนู
เดี๋ยว พี่ไม่นึกถึงนมน้องเลยอ่ะเมื่อกี้ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้อะ
อุ้ย ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว
ผมเจอใครก็ไม่รู้วิ่งหนีไม่อยู่
ไอพี่ใหม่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 อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยพี่
อ๋อ ตีอยู่ไหนวะ
โอ้ยพี่ใหม่พี่ใหม่
ผมกำลังหลงทาง
ยิงแล้ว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 
เดี๋ยวนะน้องหลงแบบ
โอ้
พี่ใหม่
ย
พูดสวย
เจอต้นแล้วต้นไม่รอดอ่ะ
พูดสวยไหมพี่
โอ้ จบเลย
พี่เห็นราชสีห์ยืนอยู่บนเนินไหมพี่เอาเฮียพายุทรายมาหนีก่อน โอ้ยโอ้ย
ตีเห็นพายุทรายไหมตี
เอาไงพี่
แดงๆอ่ะเห็นกดแท็บกดแท็บ กดแท็บ
ไม่ต้องกดก็ได้ผมน่าจะชนะเกมนี้
เฮียแล้วโดนพายุทรายกบ โอ้ยโอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ทันอยู่
ทำไมน้องไม่อยากเฮ้ยใคร
เฮ้ยใครยิงอ่ะอุ้ยโอ้โหโคตรสวยเลย
พังพังพังตี พังไปพังไป ตี
อย่ายิงน้อง
พายุทรายมา
เอ้ย
อย่ายิงน้อง
โอ้ยยิงกูจังเลยเว้ย
เออทำไงดีเนี่ยงอก
เรียบร้อยโอ้โดนลุมหน้าลุมหลัง โอ
ไอ้สติพายุทรายมาสติพายุทราย
้ เอาวะมินนี่มินนี่หนีมามินนี่
ปล่อยไปปล่อยไป กลับไปทางเดิมวิ่ง
อย่ายิงน้อง
มินนี่หนีมา
สายขึ้นบนขึ้นบน
โอ้ไอ้นัทเหลือแต่หัว นี่มันอะไรวะเนี่ยนัท
ไปไหนไม่ได้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยนัทก็เศร้าอ่ะ
พายุมาน้องมอง
โอ้ยนัท
ไอ้สติไปหลบข้างหน้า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  ข้างหน้าเออเนี่ยเลี้ยวขวาเลย
พี่ใหม่ดู
พี่น้องมองไม่
นี่เลี้ยวขวา
นัทด้วยพี่
เห็น
เลี้ยวขวา นี่
น้องมอง
ของเราต้องโอ้โห
โอ้โหเป็นไงดู
ทีมเรา
เรียบร้อย
เราเป็นอะไรพี่
โอ้บอกแล้ว
โอ้โห ผู้รอดชีวิต ผมบอกแล้วอ้ย่าให้ถึงมือผมดี
โอ
อะไรวะ
กว่า
ตายแล้ว
เอาเวลาไปกินข้าวดีกว่าเนี่ย
โอ้โหพี่ใหม่
อะไรวะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้พี่แก้มืออีกครั้งหนึ่งดีกว่าพี่โอ้โห
แต่ต้นโดนผมก็จะพังแล้ว มาเลยดีกว่า
ให้ใครแก้มือนะให้ใครแก้มือนะ
ให้พี่ใหม่เขาแก้มือไงเมื่อกี้จะมาชนตูดผมไงโอ้
รู้สึกว่าตาต้นต้องแก้มือกับผมหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอเปลี่ยนด่านก่อนเปลี่ยนด่านก่อนเมื่อกี้มันแบบว่าอ่อนหัดไปหน่อยมา
รถผมยังไม่ได้ใช้เลยแต่ต้นยิงพังเลย
ช่วยช่วยคิดว่ามีน้องอยู่ในทีมบ้างได้ไหมคะ
เอ้า
อยากมีส่วนร่วมเหรอ
มา
คือน้องงงมากคือแบบยังหาใครไม่เจอเลยเอาแม่งสักพักพายุมาแม่งกูยังไม่เจอใครหรอก
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ
เฮ้ย
บอกเลยตอนนี้ผมต้องได้ที่หนึ่ง
เฮ้ยใครยิงผมอะ
เปล่านะเปล่าไม่ใช่น้อง
เดี๋ยวเอากูจะขึ้นไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยมินนี่เนี่ย
พี่
เนี่ยพี่ก็รถพี่มันแรงไงมินนี่จะทำอะไรพี่มินนี่คิดดีๆนะพี่
น้องขอโทษน้องขอโทษน้องขอโทษค่ะน้องขอโทษ
ไม่มินนี่ยิงล้อไปก่อน
พี่อย่าทำน้อง ดูผู้หญิงก็ทำร้ายไปตีคนอื่นนู่นโอ้โหดู
มินนี่
พี่อย่าทำน้องน้องบอกว่า
มาแล้ว
อย่าทำน้อง
มินนี่ปืนไม่เหลือแล้วล้อก็ไม่เหลือ
ฆ่าน้องเถอะอะ
เอ้ย แต่ตัวอยู่ไหนวะ
พี่โต แล้วน้องก็จะหนี
ปล่อยมินนี่มา บอกแล้วอย่ามาถือ
ซึ่งตอนเนี้ยน้องเลี้ยวไม่ได้ไหมน้องตรงได้ยัง
เฮ้ยมินนี่พายุทรายมามินนี่หนีแล้ว
น้องเลี้ยวไม่ได้พี่ยิงล้อน้องไปเลย
เฮ้ย เหมือนเจอ
โอ้โหพี่ยิงล้อน้องอย่างงี้น้องจะหนียังไงน้องเลี้ยวไม่ได้
เดี๋ยวไอ้บอทมา
นี่จะบอกนะเว้ยฆ่ากันให้ตายยังดีกว่ามายิงล้อกันไม่ให้ไปนะเว้ย
พี่ใหม่พี่รอบสองพี่ไม่ได้แก้มือแล้วพี่ พี่เห็นประทัดสวยป่ะพี่
ผมเจอ3 คนเลยแม่
เสียตังค์แล้วต้องเสียใจอีก เฮ้ยเดี๋ยว
ดูคู่ของผม
เหลือตีกันนัดเดี๋ยวยังอยู่ สองคนนี้ต้องระแวงไว้ก่อน
น้องนัท
เฮ้ยล้อหลุด
เอาแล้ว
สวยเลยผมว่าเอาที่หนึ่ง
ลุมยิงวันนัดลุมยิงวัน ต่อไปนัดไอ้นัดอุ้ย เฮ้ยนัดโอ้โหนัด
โอ้โห
นั้นมันไม่โดนยิงเลย
ปืนหมดแล้ว เดี๋ยว
โอ้ย
ผมหนีพายุไฟแล้วผมหนีพายุไฟแล้ว
ตาตีเห็นคนหักหลังกันเองปะ
แล้วผม
ไอ้นัทมันมาเนียนวะ โอ้ย
เดียวกันยิงกันเองเราไม่ตายคู่ใช่ไหมพี่ ของเรามันของจริง
โอ้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะกับการแข่งขันที่บอกเลยว่าโคตรเดือดครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเกมเกมนี้นะได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมและถ้าอยากจะร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะชาว TMP ครับผมก็สามารถเข้ากลุ่ม LINE มาได้เช่นกันนะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันเนาะและอีกอย่างหนึ่งครับผมที่อยากจะฝากนะผมก็ขอฝากเลยครับผมสติ๊กเกอร์ TMP นะครับผมกับแพ็กเกจของเรานะก็สามารถจับจองกันได้เลยนะครับผมลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยยังไงก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับแล้วไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามพวกเราตรงนี้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย